ทุกวันนี้ลองไปพูดที่ไหนลองพูดดูสินะ ว่า สำเร็จมรรคสำเร็จผลอย่างนี้นะสำเร็จพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์อย่างนี้พวกกองทัพกิเลสมันจะลุมตีทันทีเลยมันไม่ยอมรับว่าให้มีแต่มันเท่านั้นครองโลกว่างั้นเลยนะ ความโลภก็คือมันความโกรธคือมันราคะตัณหา ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันคือมันเท่านั้นครองโลก เรื่องธรรมะที่จะแทรกขึ้นมานี้มันปัดหมดนะเวลานี้ พูดแล้วเราสลดใจนะ เนี่ยมรรคผลนิพพานออกไม่ได้นะเวลานี้ถูกกิเลสตีหมดตีหมดพูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลไม่ยอมเชื่อนะ เนี่ยหนาขนาดไหนมนุษย์เราเวลานี้หนาขนาดนั้นแล้วเราพูดแล้วเราสลดสังเวชนี่นะเพราะเราพูดอย่างอาถรรพ์เนี่ยเราเห็นจริงๆจ้าอยู่ในหัวใจเนี่ยแต่เกิดมาแต่โคตรพ่อโคตรแม่หลวงตาบัวก็ไม่เคยเห็นเราก็บอกเราไม่เคยเห็น เวลาปฏิบัติอรรถธรรมนี่ ไปอยู่ในป่าเราก็เคยมาแสดงให้พี่น้องทั้งหลายฟัง ไปอยู่ในภูเขา ตั้งหน้าตั้งตาจะไปชำระกิเลส เวลาเข้าไปอยู่ในภูเขาตั้งหน้าจะฟัดกิเลสกิเลสฟัดเราหงายเลยหงายเลย เนี่ยเวลากิเลสมันหนาในหัวใจดวงเดียวกันนี่นะเอาหัวใจดวงนี้ออกมากลาง เนี่ยเวลากิเลสมันหนาหนาขนาดนั้นนะเราตั้งอกตั้งใจจะฟัดกิเลสให้มันแหลก ในหัวใจของเราไม่ให้มีเหลือแต่เวลานั้นกิเลสมันมีกำลังมากสิมีแต่ความตั้งใจเฉยเวลาขึ้นไปฟัดกันนี่โอ้ยกิเลสมันเหมือนเสือตัวหนึ่งเราสู้เสือได้กำปั้นสู้มันไม่ได้สิ สู้ทีไรหงายลงหงายลง นั่งน้ำตาร่วงอยู่บนภูเขาแล้วไม่ลืมนะ นี่แหละเวลากิเลสมันหนาในหัวใจของเราเองละ ทั้งที่จะฟัดกันเต็มเหนียวมันไปแล้วมีแต่มันฟัดเราหงายหงายสู้มันไม่ได้นั่งน้ำตาร่วงเลยนะ ถึงขนาดต้องขออภัยนะถึงขนาดกูมึงเชียวนะ เครียดแค้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะเครียดแค้นนะกิเลส ถึงขนาดที่ว่าเฮ้อมึงเอากูขนาดนี้เชียวเหลือนู่นนะมันอุทานในใจนะ คือมันเครียดแค้นน้ำตาร่วงสู้มันไม่ได้ ตั้งสติพับล้มผอยล้มผอยไม่มีอยู่ได้เลยนะอำนาจกระแสของกิเลสมันรุนแรงปัดทีเดียวขาดสะบั้นขาดสะบั้นสติไม่ทราบเป็นยังไงปัญญาไม่ทราบเป็นยังไงที่จะแก้กิเลสมีแต่กิเลสฟาดเอาแหลกแล้ว น้ำตาร่วงบนภูเขานี่เวลามันหนาฟังให้ดีนะ ตั้งใจขนาดไหนเมื่อเราลวดลายเราไม่พอนี่สู้มันไม่ได้ว่ะ เอาอีกกลับเข้าไปหาครูบาอาจารย์ก็หลวงปู่มั่นเรานี่แหละ เป็นที่อบรมฝึกซ้อมเพลงมวยฟัดกับกิเลสบางอันเถอะเราเข้าไปหาท่านได้พอสมควรแล้วมาสู้อีก สู้มาได้กลับไปอีกเอาอีกมาสู้อีก สู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอยฟัดกันไปฟัดกันมามันก็มีแพ้เห็นแล้วที่กิเลส มันซัดมันหงายเหมือนกันเฮ้ยมึงก็มีท้องกันกับกูเลยนี่มีแต่กูหงายท้องให้มึงดูนะมึงมีท้องให้หงายกูดูร่วงหรือวันนี้วะโอ้ยยิ่งได้ใจใหญ่นะทีนี้ฟาดใหญ่เลย นี่แหละพูดถึงเรื่องจิตดวงนี้นะเวลามันมืดมืดอย่างนั้นนะ <coughs> มันไม่ได้มองเห็นอย่าง นะมันมืดแปดทิศแปดด้าน กิเลสฟัดเอาที่นี่เมื่อเราไม่มีถอยสู้ไม่ถอยนั้นมันก็ต้องมีวันชนะ การชกมวยมันก็มีคล่องตัวขึ้นเรื่อยๆชำนาญขึ้นเรื่อยคล่องตัวขึ้นเรื่อยการฟาดกับกิเลสมันการแพ้มันก็เป็นครูหนึ่งชนะก็เป็นครูหนึ่งมันก็เป็นอุบายแต่ละอย่างละอย่างขึ้นมาจากนั้นก็มีกำลัง มีกำลังสมาธิไม่เคยมีเห็นแล้วที่นี่ สงบแน่วแน่วอ๋อเป็นสมาธิเป็นอย่างนี้เหรอนั่นเห็นที่ใจนะไม่ได้เห็นที่ตำรานะตำราเป็นชื่อของสมาธิต่างหาก เวลาเราเป็นขึ้นที่ใจเพราะกิเลสอยู่ที่ใจ นี่ฟาดเข้าไปสมาธิขั้นใดขั้นใดที่แน่นหนามันคงประจักษ์ประจักษ์ประจักษ์เรื่อยในหัวใจของเราเนี่ย จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่ปัญญา ปัญญาแก้กิเลสที่แต่ก่อนที่มีแต่กิเลสฟัดเราว่าเราต่อไปเราก็ฟัดกิเลส หนักเข้าหนักเข้ากิเลสหงายกิเลสหงายหงายนั่นเห็นไหมนี่ละใจดวงนี้นะเวลามันมีกำลังมันมีอย่างนั้นนะ ถึงขนาดที่ว่ากิเลสแยบออกมาไม่ได้เลย นะ เพราะเหตุไรเพราะทำเมื่อมีกำลังแล้วนะ มันเหมือนกันกับกิเลสที่มีกำลัง มันจะทำงาน เพื่อกิเลสอย่างเดียวโดยอัตโนมัติของมัน จะคิดจะแยบออกไปในอะไรๆเป็นกิเลสทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้นนี่เรียกว่าเป็นอัตโนมัติ ของการสร้างวัฏจักร ของกิเลส ในหัวใจเราแต่นี่พอทำมีกำลังแล้วเฉพาะอย่างนี้คือปัญญา สติก็รวดเร็วปัญญาก็แก้วกล้าทีนี้ฟาดกิเลสนี้แบบอัตโนมัติเหมือนกัน ไม่ว่ายืนว่าเดินว่านั่งว่านอนนะ ไม่มีอิริยาบถกิเลสกับธรรมนี่ฟาดกันตลอดเลยนี่เรียกว่าอัตโนมัติแล้วทีนี้ถึงขั้นอัตโนมัติแล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเพียรต้องรั้งเอาไว้มันจะเลยเถิด เวลามันทำหมุนหมุนอย่างนั้นนะ เมื่อได้กำลังแล้วหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะ กิเลสนี่พัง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  หมุนตลอดนี่เรียกว่าอัตโนมัติของธรรมแต่ก่อนกิเลสเป็นอัตโนมัติสร้างวัฏจักรบนหัวใจเราทีนี้เป็นธรรมจักรแล้วจิตของเราเป็นธรรมจักรสติปัญญาเป็นธรรมจักรฟาดกิเลสขาดสะบั้นขาดสะบั้นเป็นอัตโนมัติเหมือนกัน เมื่อถึงขั้นนี้แล้วเรื่อง ก็ขออภัยนะพระนิพพานเหมือนกับอยู่ชั่วเอื้อมนะ ไม่มีคำว่าถอยไอ้ที่ว่า จะแพ้กิเลสไม่มีเลย มีแต่ อยากพบจากเห็นกิเลสให้มันขาดสะบั้นเดี๋ยวนี้ให้รู้เดี๋ยวนี้เห็นเดี๋ยวนี้ เอาเท่านั้นนะหมุนติ้วติ้วนี่ละขั้นของจิตจิตดวงเดียวนี่แหละ เมื่อได้รับการอบรมศึกษาบำเพ็ญอยู่ตลอดเวลามันจะมีความคล่องแคล่วแกล้วกล้าไปอย่างนี้อย่างนี้สุดท้ายก็ ทีนี้กิเลส โผล่มาไม่ได้นะ เนี่ยอำนาจของสติปัญญา เป็นอัตโนมัติแล้วนี่หมุนติ้วติ้วเพื่อฆ่ากิเลสถ่ายเดียว ทีนี้กิเลสนั่นน่ะ เมื่อเทียบแล้วนะ เหมือนกับเชื้อไฟ เชื้อหยาบไฟก็แสดงเปลวหนักขึ้นหนักขึ้นเชื้อปานกลาง ไฟก็แสดงเปลวปานกลางเชื้อละเอียดไฟก็แสดงละเอียดเชื้อไฟละเอียดเท่าไหร่ขนาดไหนไฟก็ละเอียดไปตามๆกันนี่กิเลสเวลามันหยาบนะฟาดกันนี่เหมือนกับฟ้าดินถล่มมันเอากันอย่างรุนแรงนี่เหมือนกับไฟได้เชื้อที่หยาบหยาบ อันต่อจากนั้นเชื้อชนิดนั้นมันถูกเผาไหม้ไปเลยแล้วด้วยอำนาจของสติปัญญากิเลสประเภทนั้นค่อยดับลงขั้นกลางมีเผาขั้นกลางลงไป แล้วสติปัญญาขั้นกลางคล่องแคล่วแต่ไม่รุนแรงเพราะเชื้อไฟมันไม่รุนแรง ไฟก็ไม่รุนแรงจนเข้าถึงขั้นเชื้อที่ละเอียดลงไปละเอียดลงไปไฟก็ตามเผาเรื่อยไป เอามันจะเชื้อไฟนี้มันจะมีกว้างแคบขนาดไหนก็ตามนะไฟจะลุกลามไปหมดอันนี้ก็เหมือนกันกิเลสมันจะมีกว้างแคบขนาดไหน ไฟคือตปะธรรมนี่มันจะเผามันไปเรื่อยแก้กิเลสขาดสะบั้นขาดสะบั้นหรือว่าเผากิเลสไปเรื่อยๆจนกระทั่งกิเลสละเอียดสุด ไฟคือตปะธรรมนี่ก็ละเอียดสุดซึมซาบตามกันไปหมดตามไปหมดจนกระทั่งม้วนเสือ ไม่มีอะไรเหลือเลยท่าน เรียกว่าเชื้อคือกิเลสนี้หมดแล้ว ถูกทำคือมหาสติมหาปัญญาเผาเกลี้ยงแล้ว พอกิเลสพังหมดแล้วจ้าเลยสิเห็นไหม นี่ละฟังสินะ จนจะโคตรแท้เราจะเกิดมาเราก็ไม่เคยเห็นมืดเราก็เคยมืดก็บอกชัดๆอย่างนี้เวลามันมืดก็บอก เวลาสู้กิเลสไม่ได้น้ำตาร่วงเราก็บอกเนี่ยเอาเหตุเอาผลจากตัวเองมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังตามหลักความจริงของศาสดาที่สอนไว้นะ ไม่ได้เอาของหลอกลวงมาสอนนี่เวลาถึงขั้นที่ว่ากิเลสพังหมดแล้วนี่จ้าขึ้นมาในครอบโลกธาตุ ความรู้นี่นะ มันครอบโลกธาตุแต่พูดให้ใครฟังไม่ได้ เพราะมันไม่เป็นฐานะที่จะพูดพูดอย่างไรก็ไม่เหมือนไม่มีอะไรเหมือนแล้วมันเลยไปหมดทุกอย่างแล้ว แล้วพูดถึงเรื่องความละเอียดละออไม่มีอะไรเทียบแล้วคือเหล่านี้จะละเอียดขนาดไหนมันก็เป็นวงสมมุติอันนั้นเลยสมมุติไปหมดแล้วพูดไม่ได้ นี่แหละธรรมพระพุทธเจ้า หัวใจดวงนี้แหละทีนี้เวลาจ้ามาแล้วครอบหมดโลกธาตุ จ้าครอบเลยไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้า เพราะเป็นของอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันพอผางขึ้นมานี่กระเทือนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เลย นั่น ไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้ามีหรือไม่มีมีมากมีน้อยเพียงไรอันนี้กระเทือนขึ้นถึงกันหมด ท่านเป็นอย่างนั้นนะ นี่แหละพระพุทธเจ้ามีมากมีน้อยมันจึงประกาศในหัวใจดวงนี้ออกกระจายกันหมดเลย นี่ ใจดวงนี้ล่ะใจพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ย เวลาธาตุขันธ์ผ่านไปแล้วนะ เวลามีชีวิตอยู่ก็เรียกพระเจ้าตรัสรู้ จิตนี้ก็อยู่ในร่างอันนี้แหละจิตบริสุทธิ์เนี่ย เป็นธรรมธาตุแต่มีขันธ์เป็นสมมุติแฝงอยู่พอขันธ์นี่พังไปแล้วเป็นธรรมธาตุล้วนๆจิตที่บริสุทธิ์นี้เป็นธรรมธาตุล้วนๆจิตของพระเจ้าทั้งหลายเป็นธรรมธาตุล้วนๆครอบโลกธาตุ ไม่ต้องไปถามใคร เห็นชัด นี่แหละที่ว่าธรรมมีอยู่คือครอบโลกธาตุล้วนแล้วตั้งแต่จิตของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยกี่พระองค์เนี่ยออก เป็นอันเดียวกันเป็นธรรมธาตุอย่างเดียวกันหมดแต่เรียกว่านิพพานนิพพาน แยกจากนิพพานไปก็คือธรรมธาตุก็ได้ว่านิพพานก็ได้ พูดให้เราเห็นได้ชัดๆก็คือว่าเป็นธรรมธาตุครอบโลกธาตุในแดนสมมุตินี้ครอบหมด เป็นธรรมธาตุนี่ที่ว่าเราลึกถึงท่านว่าธรรมมีอยู่ธรรมอยู่คือธรรมธาตุอันนี้เอง ผู้ปฏิบัติตนไปเข้าไปก็เหมือนกับเราสร้างบารมีออกไปมากๆ เหมือนสายทาง ของน้ำที่ไหลลงไปไหลลงไปเข้าไปหามหาสมุทรทะเลหลวงแล้วเรียกว่าแม่น้ำมหาสมุทรเท่านั้น จะเรียกว่าแม่น้ำสายนั้นสายนี้ไม่ได้เพราะมันเข้ารวมตัวแล้ว นี่จิตของท่านผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเมื่อเข้าถึงจุดนั้นแล้วเป็นมหาสมุทรทะเลหลวงแห่งธรรม เรียกว่าธรรมธาตุนั่นเป็นอย่างไร นี่แหละความจริงนี่ทอดออกมาให้พี่น้องทั้งหลายฟัง เราสอนโลกเราไม่ได้สอนเล่นๆนี่นะเราสอนอย่างความกล้าหาญชาญชัยมากทีเดียว เราไม่เคยสะทกสะท้านสามแดนโลกธาตุนี้เราข้ามหัวไปหมดแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องความละเอียดไม่มีใครคาดได้จิตดวงนี้ว่างเราเองเราก็คาดไม่ได้นะ แต่กล้าที่จะนำมาพูดพี่น้องทั้งหลายเพื่อเป็นสักขีพยานให้มีกำลังใจปฏิบัติบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกอย่าไปถามว่างั้นเลยให้เชื่อบุญเจ้าให้พยายามละกันนะ ไม่มีใครเป็นเอกยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าละทรงรู้แจ้งเห็นจริงเราตัวเท่าหนูละหาความสงสัยไม่ได้นะ ว่าบาปบุญนรกสวรรค์กราบราบเลยอ๋ออย่างนี้เหรือท่านเท่านั้นแหละกระเทือนถึงกันหมดเลย